ไม่สบายตัวนะครับเป็นอาการที่ไม่ดีตอนประมาณ 3 ทุ่มนะครับแล้วก็ สู้จนถึงที่สุดแล้วก็ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งครับก็ ลงนอน ในท่านอนซึ่งก็ เหมือนหลับครับเหมือนพักเหมือนหลับแล้วก็นอนหายใจสักช่วงหนึ่งครับแล้วก็คุณหมอก็เข้ามาตรวจดู พยายามจะจับชีพจรพยายามใช้ออกซิเจนช่วยนะครับแล้วก็ มีการให้ยา แล้วก็ ตรวจเช็คละเอียดนะครับก็น้องลงนอนได้ประมาณสัก15นาทีก็ น้องก็พักครับ ก็สิ้นก็ ครับ
ตอนที่ก่อนสิ้นนี่มีอาการยังไงไหมครับหมายถึงว่าดิ้นหรือว่าสงบลง
ตอนที่ท้ายๆจริงๆตอนน้องไปอ่ะน้องไปหลับไปครับ หลับไปเหมือนเด็กหลับนะครับไม่ได้กระตุกไม่ได้ทุรนทุรายอะไรอย่างที่เรา กลัวนะครับก็น้องก็ ถือว่า ไปตามอาการของโรคส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าทางคุณหมอก็แจ้งให้ฟังตั้งแต่ เป็นรายชั่วโมงอยู่แล้วว่าพัฒนาการของโรคมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับส่วนเราก็ พยายามจะประคับประคองพูดคุย จับรูปหรือว่าให้ความอบอุ่นเขานะครับให้เขาแน่ใจว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็อยู่ตรงนั้นกับเขานะครับควาน คุยควานตุ๋ยนะครับแล้วก็ทุกๆคนก็ที่เกี่ยวข้องก็อยู่ใกล้นะครับตอนน้องไปจริงๆก็ไปลักษณะแบบ เหมือนเด็กหลับครับเขาจัดท่าด้วยตัวเองย่อเข่าลงนอนด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ ช้าลงครับ
อืม ตัวสเต็มเซลล์ที่ส่งมานี่ไม่ทันไหมครับ
คลาดกันไปเพียงแค่15นาทีครับ15นาที แต่มันก็เป็นกระบวนการที่ทำเต็มที่ที่สุดแล้วคือเรื่องโรค EHV เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวชนิดที่4เนี่ย เป็นชนิดที่ถ้าอ้างอิงตามที่คุณหมอเล่าหรือตาม เพจวิชาการเกี่ยวกับ การรักษาสัตว์หรือว่าช้างเนี่ยมันก็เป็นชนิดโรคที่ยากต่อการรักษาอยู่แล้วแล้วเราเองในประสบการณ์จริงที่ผมเคยเห็นจากการติดตามคุณหมอไปช่วยรักษาช้างในที่ต่างๆเนี่ยปรากฏว่า บางเชือกเนี่ย เปิดโอกาสให้เราสู้เปิดโอกาสให้เรารักษาเนี่ยไม่ถึง5ชั่วโมงนะครับยังรอยาไม่ทันเสร็จเลยยังหัก เปิดขวดยายังไม่ทันเสร็จเลยก็ล้มลงไปต่อหน้าต่อตาก็มีเพราะฉะนั้นก็มีทั้งแบบ ตื่นเช้ามาไม่มีใครรู้เลยช้างก็เสียแล้วตายแล้วเยอะนะครับในภาคเหนือของเราในทั่วประเทศไทยมีแบบ คนไม่ทันสังเกตเลยแล้วอยู่ๆมาเจออีกทีเป็นซากแล้วก็เยอะหรือว่าแจ้งคุณหมอยังไม่ทันส่งโรงพยาบาลก็ตายหรือว่าเมื่อคุณหมอไปถึงรักษาไม่ถึง5ชั่วโมงก็ตายก็มีเพราะฉะนั้นจำนวนชั่วโมงที่น้องกันยาสู้เนี่ยถ้าเทียบกับ ร่างกายของน้องกันยาถ้าเทียบกับความรุนแรงของโรคแล้วเนี่ยถือว่ากันยาเนี่ยคือที่สุดละที่สุดแห่งการ สู้ที่สุดแห่งการ ไม่ยอมแพ้ต่อโรคนะครับเพราะถือว่าน้องก็ ดูเหมือนอ่อนแอแต่จริงๆแล้วน้องคือตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตนะครับของช้างที่มีความแข็งแกร่งที่สุดครับ
ก็คือที่ผ่านมาเราก็ดูแลถึงที่สุด อย่างดี
คือทุกกระบวนการนะครับตั้งแต่ตอนที่มาถึงตั้งแต่ตอนที่เราพยายามจะให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดคือนมแม่พยายามจะให้ดีที่สุดคือเรื่องอาหารเสริมหรือว่าให้ทีมเลี้ยงที่ใจดีกับเขารักเขาอย่างจริงๆนะครับการมีเพื่อนมีสังคมมีแม่มารับนะครับมีนมจากแม่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เรื่องนึงที่เป็นเรื่องที่เรา มีความพะวงแล้วก็กลัวอยู่แล้วในเรื่องของ คนเลี้ยงช้างก็คือโรคนี้แหละครับ ทุกคนกลัวกลัวอยู่ในใจแต่ว่าไม่ได้เล่าไม่ได้เปิดเผยว่า ทุกๆวันที่ทุกคนสบายใจทุกๆวันที่เห็นกันยา เล่นหรือว่ามีสุขภาพดีเนี่ยในส่วนของทีมเลี้ยงจริงๆไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าควานหรือว่า สัตวแพทย์ของเรานะครับทุกคนแม้กระทั่งช่วงที่เราเลี้ยงกันยาเนี่ยทางทีมร่มแดนช้างกับทีม สถาบันคชบาลแห่งชาติเนี่ยก็มีการพูดคุย ด้วยกันตลอดเวลาปรึกษาหารือด้วยกันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเรื่องโรคเฮอร์ปีส์ไวรัสเนี่ยหรือว่า EHV เนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ในใจของคนหน้างานตลอดเวลาจะถามว่าเรากลัวไหมเราก็กลัวครับเราก็พะวงเพราะว่าช้างที่เติบโตมาแบบสมบูรณ์แข็งแรงหรือว่าอายุมากกว่ากันยาอย่างเช่น6ขวบ7ขวบยังดูดีอยู่เลยปกติไม่มีใครสังเกตอาการป่วยได้ก็ล้มมาแล้วหลายเชือกนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง จะเรียกว่ามันเป็นอุปสรรคใหญ่แล้วกันเนาะของการอนุรักษ์ช้างในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องช้างบ้านหรือช้างป่า ช้างเอเชียที่อยู่ในอเมริกาหรืออยู่ในทวีปยุโรปก็มีอัตราการตายสูงด้วยโรคนี้นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็เลย คิดนะครับแล้วก็มุ่งมั่นนะครับก็บอกกับตัวเองแล้วก็บอกกับคนใกล้ชิดไปแล้วว่าการจบลงของน้องกันยาเนี่ยเท่ากับการเริ่มต้นนะครับของ โครงการที่เราจะต้อง มุ่งมั่น สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็สนับสนุน รวมถึงเรื่องของการลงทุนในเรื่องของงานวิจัยนะครับเพราะว่าโรค EHV เนี่ย มันจะมีแบ่งทั้งหมดเป็น4ชนิด ชนิดที่มีการพบบ่อยแล้วก็มีการรักษาหายเนี่ยเราเรียกว่าเป็นชนิดที่1นะครับอ้างอิงจากที่คุณหมอให้ความรู้มาส่วนชนิดที่4เนี่ย เป็นข้อมูลที่น่าตกใจก็คือว่าตั้งแต่พบหรือว่าตั้งแต่เจอมายังไม่มีช้างเชือกไหนเลยที่รักษาสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้น คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดผมเองหรือว่าสัตวแพทย์ที่เราจะต้องทำงานร่วมกันนะผมคิดว่าถึงจุดที่เราต้อง สร้างโครงการขึ้นมาหรือว่าสร้างจุดเริ่มต้นจากการ จากไปของน้องกันยาเนี่ยให้เสมือนว่าการจากไปของน้องกันยาเท่ากับ การเริ่มต้นของโครงการที่มีความจริงจังแล้วก็มี การรวบรวมองค์ความรู้การเตรียมความพร้อมที่จะต่อสู้กับโรค EHV ชนิดที่4นะครับชนิดที่4ให้ได้ให้สำเร็จนะครับผมก็คิดว่า การสูญเสียกันยาก็เหมือนกับการเป็นบุญนะครับที่น้องเกิดมาก็มีบุญนะครับระหว่างน้องใช้ชีวิตทุกวันก็มีคนรักก็ เป็นช้างที่มีบุญนะครับพอน้องจากไปแล้วเนี่ย ด้วยชื่อด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราช่วยเหลือช้างต่อไปได้ก็น่าจะเรื่องของเป็นบุญของกันยาในวันที่เขาไม่อยู่กับเรานะครับแต่ก็เชื่อว่าการเดินทางของกันยาก็ไปต่อน่าจะไปต่อ คนไทยหรือว่าคน บ้านเราเนาะก็ยังเชื่ออยู่นะครับว่า ในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดเรื่องของบุญเรื่องของกรรมเพราะฉะนั้นชีวิตที่เป็นอยู่ก็เป็นเพียงแค่บทหนึ่งท่อนหนึ่งของเวลาที่เราปรากฏตัวบนโลกนี้แล้วครับกันยาก็ อยู่กับเราได้400กับ1วันนะครับ ในที่สุดแล้วน้องก็ไป สู่อีกจุดหนึ่งก็คิดว่า ไม่ว่าน้องจะกลับมาเกิดเป็นคนหรือว่าเกิดเป็นอะไรนะครับก็ถือว่า ก็ขอให้น้องแข็งแกร่งเสมือนที่น้องแข็งแกร่ง ในช่วงเวลานี้นะครับ
หลังจากนี้ซากของน้องจะทำไงครับ
เป็นไปตามกระบวนการที่ถูกต้องครับก็คือ ข้อที่1เนี่ยเกี่ยวข้องกับผมแล้วก็ทีมเลี้ยงโดยตรงก็คือเรื่องของการทำพิธีปัดภัยนะครับ ปัดภัย ซึ่งมันเป็นความเชื่อของคนเลี้ยงช้างทางภาคเหนือเนาะ นะครับ ก็จะมีการปัดภัยซึ่งเราได้ทำไปแล้วนะครับเชิญ พ่ออาจารย์มาทำพิธีให้นะครับเราก็ทำให้ถูกต้องตามความเชื่อ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งผมก็ค่อนข้างจะหารือกับ คนเฒ่าคนแก่อย่างจริงจังนะครับเพราะดีว่า ความผูกพันระหว่างแม่กับลูก ความผูกพันระหว่างตัวแม่โมลาแม่วันดี น้องทารินนะครับเมคา กับตัวกันยาเนี่ย โดยธรรมเนียมแล้วเวลาจากไปแล้วเชือกใดเชือกหนึ่งจากเนี่ยถ้าหากว่ามีเหตุการณ์ที่ อย่างแม่โมลาอาจจะทำใจไม่ได้หรือว่ามีแนวโน้มที่จะเครียดหรือว่าป่วยอะไรอย่างเงี้ยตามความเชื่อของคนทางเหนือ ทางจังหวัดลำปางเนี่ยก็อาจจะทำพิธีผ่าจ้านคำว่าผ่าจ้านเนี่ยมันถูกใช้ผิดมาตลอดในรอบ20กว่าปีที่ผ่านมาโดยการเอาชื่อของประเพณีหรือพิธีกรรมเนี่ยไปใช้กับ วิดีโอหลอกลวงว่าเป็นการฝึกช้างอะไรจริงๆซึ่งมันไม่เกี่ยวกัน